นะครับ ครับผมนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวนะครับ ก็ได้มาเปิดควายให้ตาเราครับผม ตาชื่อว่าจั่งใดครับ สวัสดีครับ
ชื่อจวนครับ
บ้านใด
บ้านโนนกี่ครับ
บ้านโนนกี่ มื้อนี้สิมาเปิดแม่นางเนาะครับเนาะ
ครับ
มีตำหนิหยังบ่ควายเฮา
บ่มีครับ มันบ่มีหยังดอก
บ่มีหยัง
ครับ
ขาโทกหางดอกก็บ่มีเนาะ
บ่ครับ
อ่ะ นะครับ เบิ่งรอบตัวจักหน่อยนะครับ ที่มาถามตาเราว่าเราอยากได้หลายปานใดนะครับ เอาถามราคาเลยตา อยากได้หลายปานใดตัวนี้
โอ้ ว่าเสีย 80 แล้วเนี่ย บางทีนั่นน่ะ
8,000 ติ
ครับ
8,000 หรือ 80,000
80,000
เออ นะครับ <laughs> 80,000 นะครับเด้อ นะครับ วิทย์ภูเขียวเว้าเล่นซื่อๆหรอกครับผมนะครับ ควายตัวจั่งซี้ 8,000 มันก็ซื้อเบิดปีละ <laughs> ต่อได้อยู่บ่
เอ้า
ฮะ
ต่อได้มันถึงบ่ได้หลายดอกกันต่อก็ได้
เออ ได้นิดหน่อยว่าซั่นติ
ได้นิดหน่อยละ
โอ้ยเนาะ มันคือนั่นแท้เนาะ เนาะ หางดอกบ่ใหญ่
บ่ครับ
ควายเฮาหางดอกบ่
บ่มีหยังละ
บ่มีหยังเนาะ
ครับ
มาขอเบอร์โทรแหน่บัดนี้
จำได้บ่
เอาเบอร์โทรไอ้ดีดก็ได้มะ
รู้ผมแล้วครับ
เอาเบอร์โทรไอ้ดีดเนาะ
081
081
0638
0638
038
038 โทรมาหาไอ้ดีดรูปหล่อก็ได้ครับผมนะครับ <laughs> เขาเจ้าอยู่นำกันครับผมนะครับ ควายอยู่ใกล้ๆกันนี่ละ แม่นางนี่ 80,000 นะครับ ถ้าผู้ใดสนใจก็ฝากนี่นะครับเด้อนะครับ แม่นางนี่ก็ได้นะครับ 80,000 ราคาก็ต่อรองกันได้คือเก่าแหละครับผมนะครับ
ต่อรองกันได้
เพิ่นฮ้องก็ฮ้องเพื่อต่อเพื่อรองกันแหละครับผม ราคาก็ได้ บ่ฮ้องเพื่อต่อมันกินข้าวคำเดียวมันบ่แซ่บเพิ่นว่า บ่อิ่มดอกนะครับ เอา สำหรับมื้อนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ